วันนี้ จะมีเรื่องมาพูดให้คิดสักนิดนึงให้คิดสักนิดนึงสำหรับชาวพุทธทั้งหลาย ตอนนี้ก็ ระหว่างนี้ก่อนจากนี้นี่ก็มีข้าวมีมีข้าวเกี่ยวกับพระทำเสื่อมเสียโดยปกติแล้วก็เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกระแส ที่มาแรงมากในช่วงนี้ในเรื่องของวงการพระสงฆ์ซึ่งที่นี้ก็เข้าไปดูใน ในคอมเมนต์ของคนแต่ละคนโยมก็บอกว่าโยมก็บอกว่าไม่ศรัทธา ไม่ศรัทธาพระเอาข้าวไปให้พ่อแม่กินเอาข้าวไปให้ ทัดหรือว่าตลอดถึงว่า ถึงบางคนก็บอกว่าเธอข้าวให้มากินดีว่าหรือว่ามีลักษณะหลายๆคนที่บอกจะไม่เข้าวัดบอกจะไม่ทำบุญบอกว่า จะทำในเรื่องสิ่งต่างๆที่ว่าไม่เกี่ยวข้องด้วยด้วยพระโดยศาสนา ซึ่งทีนี้อาตมาอยากจะให้มุมมองในมุมมองคิดสักมุมหนึ่งสมมติเอาพระที่ทำเรื่องเสียหายนะพระที่ทำเรื่องเสียหายที่มีเรื่องมีราว ซึ่งทีนี้ท่านก็ถูกกรรมที่ท่านกระทำนั้นให้พ้นกับท่านท่านก็มีเหตุให้ต้องทึกไปบางหรือว่าต้องเป็นอยู่โดยลักษณะที่เห็นเห็นกันอยู่ซึ่งทีนี้ถ้าพระที่ยังอยู่ล่ะโยมพระที่ยังอยู่พระที่เข้ามาบวชในการภายหลังพระที่ว่าตั้งใจประพฤติปฏิบัตินี่ ที่ไม่รู้อีโนอีเนนะคือไม่รู้อีโนอีเนไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมของพระธรรมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในศีลอยู่ในข้อวัดต่างๆซึ่งทีนี้เมื่อถ้าโยมคิดว่าเมื่อพระที่ทำเสียแล้วนี่โยมก็จะไม่ทำบุญกับพระทั้งหมดซึ่งพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ โยมจะทำอย่างไรนะโยมจะปล่อยให้ให้ฐานที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ ต้องสึกออกไปกันด้วยหรือนี่เป็นคำถามนะโยมถ้าว่าถึงที่นี้ถ้าพอพระอย่างนั้นเดี๋ยวคิดว่าเออเมื่อโยมไม่ศรัทธาแล้ว การสึกไปนี้ในท่วนนึงในความคิดท่วนนึงพระก็จำเป็นต้องสึกออกไปหรือว่าคนที่จะเข้ามาบวชก็ไม่บวชดีว่า ไม่บวชดีว่าในช่วงนี้ไม่บวชดีว่าในช่วงนี้พอมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับพระดังที่เห็นอยู่ในปีนี้นะวัดต่างๆห้าพระจำพรรษาอยากมากเป็นพระไม่นี่ห้าจำพรรษาอยากมากนะซึ่งทีนี้ประการต่อไปบางคนก็บอกว่าเมื่อฐานไม่เกี่ยวฐานที่ไม่เกี่ยวผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ไม่เกี่ยวฐานก็อยู่ไปตา แต่อยู่ไปตาถึงทีนี้เมื่อพระอยู่นะถึงทีนี้โยมไม่ได้แยกแยะนะ โยมไม่ได้แยกแยะว่าเออพระนี่เป็นอย่างนั้นโยมไปเมารวมนะพอไปเมารวมเสร็จปรากฏว่ามันเกิดผลกระทบถึงทีนี้ในเมืองพุทธเรานิโยม ที่เราอยู่กันมาด้วยความเคารพนะด้วยสันติด้วยความเรียบหายหรือว่าวิถีพุทธของเราที่เราอยู่กันมายาวนานนี่ เราอยู่กันมายาวนานที่ว่าเรามีอะไรเป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจคนก็คือเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเรื่องเกี่ยวกับศาสนาการสืบทอดศาสนานี่คนเข้ามาบวชนี่คนเข้ามาบวชในลักษณะเวลาสั้นๆก็ดีหนึ่งพรรษาก็ดีเป็นการสืบทอดศาสนา ตอนนี้ศาสนาของเรานี่มันจะเริ่มตั้งแต่เปลี่ยนจากวันพระนี่เป็นวันหยุดนะวันโกนวันพระเป็นวันหยุดมากลายเป็นวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ตรงกับวันพระคนก็ห่างเหินไปจากวัดเลยนะคนก็ห่างเหินไปจากวัดประการต่อไปนะนะก็มันมีสิ่งที่เกี่ยวข้องด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะเรื่องเกี่ยวกับการเมืองมั่งเรื่องเกี่ยวกับภัยสงครามความไม่สงบมั่งในบางพื้นที่ก็ทำให้พระของเรานี่ก็ หมดไปหมดไปถึงทีนี้ถ้าว่าโยมมีความคิดอย่างนั้นด้วยถึงเวลาหมดพระไปจริงๆนี่ถึงใครแก้ปัญหานี้ให้ได้นะใครแก้ปัญหานี้ให้ได้สำหรับคนที่ว่าตั้งใจถึงอาตมาเอง ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของพระสงฆ์ที่ว่าผู้ใดอายว่าคือไม่ได้รู้อีโนอีเนสำหรับคนที่ว่าเขาไปทำเรื่องเสียหายนะไม่ได้รู้อีโนอีเนถึงก็มีผลกระทบพอมีผลกระทบทีนี้ในการตัดสินใจถ้าตัดสินใจอยู่โยมว่าโยมไม่ได้บาตรแล้ว อาตมาก็อยู่ไปทำเพื่อกันว่าโยมไม่ใช่บาตรแล้วถ้าว่าอาตมาทึกโยมก็ว่าไม่จะเกี่ยวอะไรกับฐานฐานทึกไรอ่ะฐานทึกทำไมแต่เมื่ออยู่แล้วก็ลักษณะที่ว่าโยมมีความรู้สึกอย่างนั้นเครดิตตกลงไปตกลงไปถึงอาตมาก็ไม่ใช่ไม่มีอนาคตในทางโลกนะถ้าในมุมมองตรงนี้อาตมาก็สามารถที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพของอาตมาได้ถึงทีนี้ถ้ามุมมองอย่างนี้ถึงทีนี้ถ้าเมื่อถ้าเมื่อเหตุปะเนี่ยโยมไม่ให้ใครแก้ปัญหานะไม่ให้พระแก้ปัญหากันเองอาตมาเป็นพระผู้น้อยเพียงแต่ถ้าเนื้อความคิดเห็นอะไรนี่ ถ้าพระผู้ใหญ่ไม่ทำเองนี่นะทีนี้ก็กลายเป็นว่าปัญหานั้นมันก็แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ก็มีอย่างเดียวที่อาตมาทำได้ก็คือเอาตัวเองให้รอดเอาตัวเองให้รอดถึงทีนี้ในสิ่งเหล่านี้นี่คว้าให้โยมเป็นข้อคิดนะเวลาโยมมองหามุมมองนึงโยมไม่ไม่ชอบใครไม่ชอบองค์กรไหนสักคนเช่นว่าสมมติว่า ยกตัวอย่างนะองค์กรตำรวจองค์กรตำรวจอาตมาไม่ใช่ไปพูดอ่ากาแน่กาแน่ได้แต่เปรียบเทียบไปควังในมุมมองของคนทั่วไปจะมองว่าเวลาขับรถนี่อ่าไม่มีด่านนี่อย่างรู้สึกว่าปลอดภัยว่าถาด่านอ่าโยมไปถาด่านตรวจนี่โยมคิดว่าเออตำรวจก็มาอำนวยความสะดวกแต่ในความคิดของคนตรวจนึงอาตมาว่าโดยส่วนมากนี่เวลาถาด่านนี่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยในทรัพย์สินนะในทรัพย์สินหรือว่าในการขับรถมันรู้สึกว่าหายใจไม่ลงทองซึ่งทีนี้นี่เรามองในลักษณะว่าถ้าถาตำรวจแต่ตำรวจจะมีอาการคล้ายๆว่าลักษณะว่าต้องจองอ้าเรื่องเราแต่ว่าเราเรามีเรื่องเรานึกถึงใครอ่ะ เรานึกถึงใครอ่ะเราก็นึกถึงตำรวจให้ช่วยคลี่คลายสถานการณ์แก้ปัญหาให้เราทุกจนปล้นทุกความไม่เรียบร้อยหรือว่าความไม่ปลอดภัยในชีวิตเราก็นึกถึงตำรวจซึ่งทีนี้ตอนนี้เราด่าพระกันสนุกสนานนี่เราด่าพระเราด่าพระที่ว่าเราเมารวมมันต่างๆที่ว่าพระไม่ได้เป็นเหมือนที่ว่าโยมว่าทุกคนเนี่ยแต่ว่าโยมเมารวมนะเมารวมแล้วก็โยมพูดกระทบกลายเป็นว่าบางครั้งในสิ่งที่โยมสร้างวาทกรรมในเรื่องของคำพูดในเรื่องของความคิดของโยมนี่เป็นเป็นบาปเป็นอกุศลโดยที่ว่าไม่รู้ตัวซึ่งทีนี้พอถึงเวลานึงนะเวลาโยมมีปัญหาเกิดความทุกข์ขึ้นมาเองนะเกิดขึ้นความทุกข์ขึ้นมาเองเช่นว่าโยมมีลูกลูกเกเรติดคุกติดตารางลูกไม่อยู่ในโอวาทหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยได้ต่างๆโยมคิดอีทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือโยมอยากทำไรอ่ะ ก็โยมอยากให้บวชใช่ไหมอ่ามีปัญหาในชีวิตที่แก้ปัญหาไม่ตกหรือว่ามีทุกข์เจียนตายหรือว่าเห็น เห็นสัจธรรมที่ว่าเกิดความเสี่ยงในชีวิตไงโยมอยากให้บวชถึงที่นี้พออยากให้บวชถามว่าถ้าว่าพระมาบวชในลักษณะอย่างนั้นนี่ กับสิ่งที่โยมเคยว่าวายหรือว่าโยมมองว่าข้าวให้มากินดีว่าไอ้พระถึงพระที่ตั้งใจมาบวชดีๆนี่ถามว่าจะมีกำลังใจอยู่ได้อย่างไรอะโยมเพราะฉะนั้นในสมัยนึงอาจารย์ก็อาตมาแกเคยพูดว่าถ้าพระนี่นะถ้าพระนี่ หุงข้าวกินนี่มันอยู่ไม่ใช่พระอยู่ไม่ได้พระได้หุงข้าวกินนะแต่พอถึงเวลานึงโยมไม่ทัดทานี่ถ้าพระหุงข้าวกินนี่ท่านบอกว่าต้องทนอยู่ต้องทนอยู่ดีว่าทึกนะท่านบอกต้องทนอยู่ถึงแม้จะหุงข้าวกินถึงนี้เรามามองในมุมมองกลับกันนี่สมมติว่าถ้าว่าพระโยมจะพูดอยู่คำพูดนึงโยมว่ายังไม่ใช่บาตรไอ้จันเนี่ย ไม่ได้บาตรไอ้จันเนี่ยทีนี้โยมพูดดักทัศนาอย่างเนี้ยถึงทีนี้สมมติว่าถ้าตรงกันข้ามพระพระหุงข้าวกินเหล่าโยมถ้าพระหุงข้าวกินโยมจะว่าเบื่อโยมว่าอ๋อพระได้หุงข้าวกินกลายเป็นว่าโยมคิดในสิ่งที่โยมพูดนะโยมคิดในสิ่งที่โยมพูดว่าในสิ่งที่โยมพูดกับคนชั่วแต่ละอย่างนี่โยมไม่กล้าโยมไม่กล้าในสังคมปัจจุบันกับคนชั่วที่ว่าทำผิดกฎหมายที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงฉ้อโกงทุจริตคอร์รัปชันทำอะไรที่เป็นความชั่วนี่โยมไม่กล้าพูดแต่คนที่ตั้งใจทำดีนี่โยมกระแนะกระแน่โยมตั้งใจกระนะกระแน่ มองเหมือนกับว่าสิ่งนั้นไม่ดีตลอดไปนี่ว่าก็เป็นข้อคิดนะโยมเจริญพร